ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็คลิปต่อไปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเล่นเกมผีกับเพื่อนนะครับผมก็เป็นคลิปนะครับต้อนรับปีใหม่แล้วกันนะครับผมก็ในคลิปก็อาจจะมีคำหยาบนะครับเยอะไปหน่อยนะแต่ก็เพื่อความสนุกนะครับเพื่อคอนเทนต์นะครับถ้าชอบก็ดูจนจบด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ตั้งใจทำมากนะครับผมก็ขอให้สนุกกับคลิปครับผม
ที่แล้วเซิร์ฟที่แล้วมัน bug เว้ยเซิร์ฟนี้ไม่ bug
เดี๋ยวมันรอมันโหลดทรัพยากรเพิ่มเรื่องของกูหมื่นหนึ่ง
ภาพอย่างสวย
อะไรครบแล้วโอเคมาละเกมเต็มไปต่อละ
cutscene อยู่ตอนนี้
ติด
เอ๊ะมันคือถุงยำจำสแก
เนี่ยเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยสวยจริงสวยจริง
ของกูเพิ่งเข้า cutscene นี่
โอเคเริ่มเกมแล้ว
มันให้เราทำอะไร
อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเล่น
โอเคมาแล้วมาแล้วรอแป๊บ
เดินเดินเดินตามแสงอะไรเพิ่มนั่งแล้วเอาเอา cutscene เหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้
cutscene
cutscene cutscene
cutscene นี่เป็นโคมไฟกับป่าปะตอนเนี้ยอุ้ย
ตัวอะไรวะน่ะ
ผีโอเคกูมาแล้ว
ไหนวะ
แล้วทำไมกูไม่อยู่หน้ามึงอะ
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
เนี่ยเพิ่มเพิ่มเดินมาไปเดินเดินไปทางไปทางนู้นไปวิ่งได้วิ่งได้เกิดวิ่งได้
วิ่งอืดเกินนะ
เจออะไรไม่รู้
อะไรอะไรก็ cutscene
เจอแล้ว ชี้
อันนี้คือมนุษย์ปกติ
ใช่เหรอวะ <laughs> นี่เรียกว่าปกติเหรอ
อะไรอ่ะอ๋อมันต้องกดด้วยนะอ่านไม่ออก skip เลย
ทิ้งแล้ว สถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้วและผู้คนไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่นั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่กลับมาอะไร
เปลี่ยนภาษาแป๊บได้อ่านง่ายขึ้น
ไม่รู้ว่ากู skip ละ
คุณกำลังมอง
ตอนโอ้โหเปิดมาให้กูเล่นซ่องหาแล้วอ่ะ
โลก อะไร
อะไรอ่ะ
กุญแจอยู่
ซ่อน นี่ของฉันไว้คุณต้อง
เดี๋ยว
ตามหามัน
Hide and seek เอาเข้าประตูเอ้ยกูเข้าบ้านมาแล้ว
เออคุณตามหาได้ เริ่มเกมมากูเล่นซ่อนหากันแล้วไอ้
Hide and seek เข้ามาในบ้านละ
อ๋ออ๋อกูบักอ๋อกูบัก
เฮ้ยไอ้กูว่ากูเคยเล่นละเล่นไม่จบอ่ะ
เอามันให้เราหาหมี
ไม่ใช่
มันให้เราหาหมีเว้ยหมีเท็ดดี้
ไอ้ปันไอ้ปันนำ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 ดิ
เข้าเข้าไปได้ กูจะเข้าไปได้ไงเนี่ย
เข้าเลยไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้
นั่นแหละมึงจะเออนั่นแหละมึงจะได้ตาย
What the fuck
เคยเล่นแล้วเหรอมึงอ่ะ
กูไม่รู้ว่ากูเล่นงงๆแล้วกูก็ออกอ่ะปื้มเรามันเดินกลับมาแล้วเว้ย
ก็ แล้วกู <laughs> เริ่มเกมมากูตาย
ปื้มมันมาแล้วนะปื้ม
ตายเพราะเรื่องบอก
บอกมันบอกเข้ามาแล้วกูโดนมันฆ่าตายเนี่ยนะ
มันต้องให้หา ผีเล่นเกมแล้วเท็ดดี้อยู่ไหนวะ
เกมเกินต่อไปตายแล้วน่ะ
เสียงยังดังเลยโอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งไปหาใครวะ
ระวังตาย นั่น
อ้าวไอ้ยังอยู่เหรอ
ตัวแตก
กูไม่เห็น
เอ้ยแค่มันวาร์ปหายไปแล้ว โอ้ง่ายเกิน
สวย
แค่ตัวเดียวเอง
ผีแม่งหมุนสามร้อยหกสิบ
ตัวเดียวเหรอ
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
เพิ่มเพิ่มออกไปคนแรกเราเจอผีแล้วเว้ย
เดี๋ยวตัวตัวตัวแตก
แต่ว่า
ไอ้ดูมันมันยืนมันยืนมอง
เฮ้ยมันดักเลย
มันยืนมองเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้า
เอาไปแล้วไปแล้ว
เฮียขามุย
แง่
เอามาแล้ว ตาย มึงรีบออกไปทำไมวะ มันบอกว่าขอบคุณที่เล่นกับฉันนะ
ฮะ
บ้านมันเรียกว่าเล่นใช่ไหม
มึงเล่นในการหักคอกูเนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะ
เอาเพิ่มหายไปไหนอะไอ้เพิ่มลงไปแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอยากเจอหน้าผีวะ
เจอเจอที่ออกเจอที่ออกเจอที่ออกแต่ว่า อ้าวอ้าว อะไรวะ อ้าว
ปีน
ซีดิเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
อยากเห็นหน้าผีครับดู
อะไรเลย
เอ้า
มันจะมุดน้ำมาจับขาแล้วบอกว่า
เฮ้ย
หมุนครับเนี่ย
คุณว่า
หมุนวาล์วทั้งหมดเพื่อลดระดับน้ำ ไอ้อันนี้กูว่ามีผีแล้วแล้วผีหน้าเละด้วย นั่นไง
เอ้าโอ้โห
นี่ไงกูโดนแล้ว
เชี่ย
เฮ้ยเจอกุญ
ผีหน้าตาโคตรน่าเกลียด
เจอกุญแจแล้ว เมื่อกี้มันคือไอ้มันมันหน้ามันแยกสองแฉกแล้วนะไอ้ปรสิตไอ้เหี้ยไอ้อันนั้นอะเรื่องนั้นอะไอ้เหี้ยผี อาร์ จี บี นั่นแหละโอ้โห double kill
ต้องมีคนล่อ
มึงก็ไหนล่อ ไอ้สัตว์อยู่ข้างในกูยังโดนเลยเหี้ยผีแคมป์ ผีแม่งแคมป์ <laughs> ผีมันแคมป์
มันไปทางมันไปทางพวกมึงไปแล้ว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  เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูตรงนี้ให้
อย่ามาล่อมันมากูหมุนวาล์วอยู่เนี่ย
มามา มา
กูไปไม่ได้
มามา
กูไปไม่ได้อ้าวรอดว่ะไม่ได้ขวาหรือซ้าย
มันมัน
มึงบอกช้าว่ามันมาแล้วมันไปซ้ายไปขวาบอกด้วย
กูจะไปรู้ว่าอันไหนอันไหนซ้ายอันไหนขวาเนี่ย
ไอ้ไอ้มึงโตมึงยังไม่รู้ซ้ายหรือขวา
เฮ้ยมามาหากูไอ้
เออนั่นแหละ double kill ไปฮะ
มันเดินไปที่เกิด มันเดินมันการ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 มันกลับการมันกลับมันกลับมันกลับ
กูหลบแล้วกูหลบแล้วต้องเปิดกี่อันวะ มาแล้วมันมาแล้ว
มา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 เข้ามาเข้ามากันเข้ามา
กูไม่เข้ากูท้าทาย นั่นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเปิดประตูเฮียผีแม่งก็เข้ามาไม่ได้
โอเค
easy ว่ะ easy ว่ะ บันไดแม่งโคตรเนียนนะกุญแจเฮ้ยเจอตัวอะไรอีกวะ
ลอยได้สัส
อุ้ย อะไรวะ ต้องการกุญแจอ้าวเฮ้ย
บอก เอ้าเหี้ยเอ้ากูตาย
เฮ้ยมึงตายได้ไง
ต้นไม้ขยับได้สัส
ฮะ จริงวะ ไอ้ เพิ่มช่วยกูด้วยไม่กล้าเดินเลยวะ <laughs> มาตายยังไงวะ
เอ๊ะ
เฮ้ยลองหน่อยดีกว่า เฮ้ยเจอกุญแจ เฮ้ยโอเคเจอทางออก
อ๋อ <laughs> ไอ้ ตายไปอีกตัวเลย
แม่งก็
โอ้กูก็ตายอีกตัว ใครจะไปดึงออกวะ
มึงดูไม่ออกจริงอ่ะ
มองไม่เห็นไอ้สีมันสีน้ำตาล
มันแตกต่างกันมากเลยนะเอ้า อ๋อเก็บกระโหลกอุ้ยมันต้องรวบรวมกระโดก
ออก
ไม่ใช่มันมันมันเป็นกระโดกกระโหลกกระโหลก
กระโดดคืออะไรวะ
กระดูกกระดูก
กระโดกเลยนี่ไงเจอเจอ
แล้วกูจะฆ่า
นี่ไงเจอเจอ
ฆ่าไปยังไงเนี่ย
เจอสองอันละเจอสองอันละต้องมันมันน่าจะต้องรวบรวมกระโหลกนั่นเอ้ยปื้มตายต่อหน้ากูเลย ถ้าจะมาอย่างนี้นะแม่งให้มันไล่จะดีกว่า
เออมึงวิ่งไล่กัดกูเลยดีกว่าไอ้เหี้ยไม้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อ๋อนี่นี่นี่
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเจอละ
กูจะฆ่าไปยังไงเนี่ย
เอากระโหลกมาใส่ โอเคหนึ่งสองสามสี่เอ้าขาดอีกอันหนึ่ง ขาดกระโหลกหนึ่งกระโหลกหนึ่งมีใครเจอเอามาใส่
อ๋อเจอละ
เจอกระโหลกปะ เอ้า
เออใช่
กูมองไม่เห็น <laughs> นายปืนเป็นโคตรที่ มึงเลยมาแล้ว
ไหน
ตรงที่ใส่กระโหลกมันอยู่ตรงนี้ข้างในเนี้ย มึงเห็นปะ มึงเห็นตัวข้างหน้าไหม <laughs> เจอแล้วครบแล้วอ้าวจบแล้วอ้าวกระจอกจัง
เออ
อุ้ยตกใจตกใจเหลือเกิน
ใครตกใจผีเลโก้เมื่อกี้ไอ้สัสกูได้ยินเสียง
เหี้ยกูตายเพราะเพราะหุ่นกระบอกโล่งๆไอ้สัตว์ในเขาอ่ะ
กระบอง <laughs> หุ่นกระบอง ก็จบไปแล้วนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับชอบหรือไม่ชอบกันครับผมถ้าชื่นชอบนะครับก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe กันนะครับผมก็คลิปนี้นะครับค่อนข้างที่จะตั้งใจทำมากเลยนะครับผมเนาะก็ถ้าทุกคนชอบแนวนี้อีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมผมจะได้ทำแนวนี้อีกมาเยอะๆนะครับผมก็ปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นคลิป เอ่อเริ่มปีใหม่นะครับของช่องผมนะก็ใครที่อยู่ช่องผมมานะครับก็ ขอให้อยู่ด้วยกันนะครับไปอีกนานๆเลยนะครับผมนะก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่คอยสนับสนุนนะครับแล้วก็ติดตามผมมาเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมก็มาขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ คอยสนับสนุนคอยติดตามผมมานะครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ